เรียกได้ว่าฮือฮาค่ะ นักร้องหนุ่มดังทะเลาะภรรยากลางโซเชียล ชาวเน็ตคอยห้ามใจเย็นๆ อีกหนึ่งคู่รักที่จับมือฟันฝ่าอุปสรรคดราม่าต่างๆด้วยกันมากมาย สำหรับโชครถแห่และภรรยาสาวนัทจุฑารัตน์ เราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโลกโซเชียล แต่ล่าสุดเหมือนครั้งนี้ทั้งคู่มีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันอย่างไร เมื่อหนุ่มโชคโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาบอกว่าขอให้เธอมีความสุขกับความทรงจำเก่าๆ งานนี้ภรรยาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าประสาทแค่หาคลิปที่มันเข้ากับเสียง เอะอะโพสต์แต่สแปมให้เฟซบิน และอธิบายว่าหนูแค่หาคลิปให้มันเข้ากับเสียงในคลิปก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไอ้ฟ้าถ่ายให้ และพี่ดูมันโพสต์ จะให้เอาคลิปมันร้องเพลงใส่ก็ไม่เข้าเสียงปะวะ หนุ่มโชคก็ตอบกลับว่านาโอกิเลนเคยบอกแล้วว่าไม่ชอบทุกอย่างที่เคยผ่านมาแล้วที่เป็นอดีต ต่อมาวันที่ 27 เมษายน หนุ่มโชคโพสต์ต่อว่าสุดท้ายแล้วก็คงมีแต่เราที่เข้าใจตัวเอง สาวนัทก็มาคอมเมนต์ต่อว่า คนหนึ่งคิดถึงแต่ลูกอนาคต อีกคนหนึ่งทำแต่รถสั่งแต่อะไหล่ใครจะไปเข้าใจคะถามหน่อย ทำทีละ 3-4 หมื่น ทำมาก็พัง ขับก็ไม่ได้ พอพังแล้วก็จะทำคันใหม่ เป็นแบบนี้มากี่ครั้ง ถ้าวันหนึ่งไม่มีรถช่วยได้ไหม ลูกก็ยังเล็กคิดบ้างใช้เงินเป็นเศษกระดาษ ไม่อยากพิมพ์นะ แต่โพสต์เก่งจังเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ